สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า God and Demon เป็นเกมใหม่ สองพันยี่สิบห้า เลยจากค่ายคุณภาพอีกแล้ว Com to Us นั่นเองทุกผู้ชมครับ โดยเกมนี้นะครับจะมาในแนวที่ผู้เล่นไม่มีเวลาก็สามารถเล่นได้มาในแนว Idle นั่นเองทุกผู้ชมครับ ไม่มีเวลาตัวละครเราก็สามารถเทพได้อะไรทำนองนี้ ใครที่สนใจนะครับสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับ เกมนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับ เอาโค้ดใต้คลิปมากรอกกันได้เลยนะครับ วิธีการกรอกโค้ดนะครับ ไปด้านซ้ายบนตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาที่โค้ดของขวัญตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาโค้ดตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวเพชร หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สัญญาทองคำคูณสิบ หรืออะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโค้ดฉลองเกมเปิดนั่นเอง ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นในเกมเบื้องต้นกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะวิธีการนะครับมันจะเป็นการต่อสู้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยออฟไลน์ไปนะครับ เรามารับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะกดรับรางวัลตามชั่วโมงตรงนี้นะครับ จะได้พวกไอเทมต่างๆ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนการผ่านด่านนะครับ ให้เรากดสู้ตรงกลางจอตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาตัวหน้าเนื้อเรื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการจัดทีมต่างๆของตัวเกมนะครับ ก็การจัดก็ง่ายๆเลยนะครับนะนี่ครับก็เรียงไปแบบนี้นะครับ แล้วแต่เนาะส่วนที่ผมจัดนะครับจะเอาแท้งไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโจมตีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็จะมีรูปแบบการโจมตีด้วยนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนอะไรแบบนี้เนาะแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีการแพ้ทางด้วยนะครับ ให้กดดูด้านขวาบนได้เลยนะครับสำหรับการแพ้ทางเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ในส่วนของตัวเอลนะครับก็จะเป็นการชนะมนุษย์นะครับ แล้วก็มนุษย์นะครับจะเป็นการชนะออกนะครับออกก็ชนะเอลอะไรแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเทวานะครับสำหรับปีศาจเนาะก็ชนะกันเองอะไรประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็น status นะครับที่แบบโดนนะเวลาแพ้ทางอะไรประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราก็กดเริ่มท้าทายเลย ระบบก็จะมาแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นการโจมตีเนาะอันนี้เราสามารถกดเร่งความเร็วด้านขวาล่างได้นะครับ เมื่อเราเล่นมาสักระยะเวลาหนึ่งนะนี่ครับ เล่นแบบง่ายๆนะผู้ชมครับ นี่ครับผม นี่ นี่ นี่เรียบร้อยไปครับผม ก็สะดวกสบายประมาณนี้เลย ทีนี้นะครับเรามาดูกิจกรรมอื่นๆภายในเกมกันบ้างนะครับที่มีให้เราเล่นเนาะไปที่ป่าด้านซ้ายล่างเลยนะครับเริ่มตั้งแต่กิจกรรมด้านบนเลยนะครับ วิหารราชันตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดนับถอยหลังนะครับอีกหนึ่งวัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนั่นเองผู้ชมครับที่เราสามารถเข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็ต้องลองกันไปก่อนนั่นเองผู้ชมครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับดินแดนตรงนี้นะครับก็รอเปิดเหมือนกันนะครับ สวรรค์นักตกปลานะครับรอนับถอยหลังอะไรประมาณนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมอนุสาวรีย์นั่นเองทุกผู้ชมครับ ตรงนี้เนาะก็เลือกได้เลยนะครับนะสมมุติเราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดเริ่มเนาะก็จะมีในส่วนของตัวตาต่างๆ ตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถลุยในส่วนของตัวเนื้อเรื่องตัวละครตรงนี้ได้นะครับเรากดข้ามนะครับ แล้วก็ท้าทายเนาะตัวนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ปกติเลยนั่นเองทุกผู้ชมครับ ก็จะเป็นอ่าต้องส่ง hero quest ตัวนี้นะครับไปช่วยเนาะก็คือเราต้องเอาออกสักหนึ่งตัวนะครับ เช่นสมมติว่าผมเอาตัวนี้ออกนะครับเอาลงไปประมาณนี้นะครับแล้วก็กดท้าทาย นี่ครับก็สบายๆเนาะถ้าทีมเราเก่งอยู่แล้วนะครับก็แบกสบายๆอยู่แล้วนี่ผู้ชมครับนี่ ก็ผ่านกันเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากผ่านแล้วนะครับเราก็ไปเล่นเนื้อเรื่องบทอื่นๆเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีให้เราเล่นแบบเยอะมากต่อมานะครับก็จะเป็นหอคอยนภานั่นเองผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจการไต่หอคอยนั่นเองที่เราสามารถเข้าไปต่อสู้ได้เลยนะครับเซตทีมที่ผู้เล่นต้องการเนาะทำการท้าทายเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เจอทีมแบบนี้นะครับก็จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วไวหน่อยเพราะว่าหอคอยผมยังไม่ได้ไต่อะไรมากมายนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนี่ครับมาอีก นี่ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมก็คือเลเวลมันห่างค่อนข้างเยอะเนาะเลเวลสิบกว่ากับเลเวลสี่สิบกว่าอะไรประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็น arena แล้วนั่นเองผู้ชมครับในส่วนของ arena ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ PVP นั่นเองผู้ชมครับการ PVP กับผู้เล่นอื่นเนาะก็เลือกผู้เล่นที่จะ PVP ด้วยได้เลยนะครับนะเลือกอันนี้นะครับกดท้าทายนี่ครับเข้ามาสู้กันแล้ว นี่ครับผมสบายๆนะครับเก็บแต้มกันไปก่อนนะครับนะเก็บแต้มไปก่อนก็บวกสิบเก้าอะไรประมาณนี้นะตรงอ่า arena นะครับมันจะมีด้านขวาล่างด้วยนะครับเราสามารถกดดูได้นะในส่วนของตัวของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับอันดับฮีโร่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นร้านค้าด่วนเนาะเมื่อเราท้าดวลได้แต้มมาเยอะนะครับเอามาแลกพวกของในนี้ได้เช่นกันนะครับต่อจาก arena นะครับก็จะมีวิหารเทพสงครามนะครับที่เราสามารถเข้ามาท้าทายได้นั่นเองผู้ชมครับตอนนี้เรากดท้าทายไปเลยเนาะเราก็เลือกนะครับว่าเราจะท้าทายไหนนะครับนะสามารถ refresh ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมจะท้าทายด้านบนนะครับนะไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับลองกดท้าทายดูนะครับนะนี่ครับเพราะว่าเลเวลมันค่อนข้างแตกต่างกันอะไรประมาณนี้นะอันนี้น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเข้ามาให้ดูเฉยๆนะเมื่อท้าทายได้แต้มหรืออะไรมานะครับมันจะมีในส่วนของด้านขวาล่างตัวนี้นะครับรูปปั้นตรงนี้นะครับที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับจะเพิ่มแต้มของเราด้วยนะครับตัวนี้นะนี่ครับแล้วก็จะมีประวัติการต่อสู้นะครับรางวัลต่างๆที่จะได้รับนะครับเมื่อทำสำเร็จทีมป้องกันนะครับเราสามารถตั้งไว้ได้อะไรแบบนี้แล้วก็มีร้านค้าตรงนี้ด้วยนั่นเองผู้ชมครับ นี่ครับถ้ามีแต้มก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม สำหรับด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆการปลูกอะไรแบบนี้นะครับให้เรามาเก็บเกี่ยวเนาะมันจะมีการเก็บเกี่ยวแบบนี้อยู่ถ้าอัปเกรดเลเวลได้ก็อัปเกรดนะครับอันนี้ก็เก็บเกี่ยวปกตินะครับ นี่เก็บเกี่ยวนะรอเวลาแล้วค่อยมาเก็บเกี่ยวนะครับตรงนี้นี่ครับแบบสะดวกสบายมากๆเลยทีนี้ท่านผู้ชมครับเราไปดูการ summon ตัวละครกันบ้างนะครับมาที่แดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับผมในนี้จริงๆก็มีอะไรเยอะนะอย่างเช่นวิหารตรงนี้นะครับที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับเพื่อเพิ่มค่าพลังของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ มีการวิหารเพิ่มดาวตรงนี้นะครับถ้าเรามีฮีโร่อะไรแบบนี้นะครับเอามาทำการเพิ่มดงเพิ่มดาวกันได้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็มีกิลด้วยนะถ้ามีกิลอยู่นะครับเราก็เข้ามาในกิลนะครับมาทำการอธิษฐานต่างๆเพื่อช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าการเดินทางของกิลนะครับการทดสอบกิลอะไรแบบนี้เข้ามาเล่นได้เช่นกันนะครับสงครามกวงสงครามกิลนะแล้วก็มีเตาหลอมตรงนี้นะครับที่เราสามารถเอาในส่วนของตัวไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วนะครับมาสังเคราะห์สังเคราะห์ด่วนหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับนะแล้วก็มีแท่นบูชาฮีโร่นะครับนะ เนี่ยครับอ่ะเอามาทำการย่อยนะครับ เพื่อจะได้ตัวผลึกอะไรแบบนี้มานะครับ ที่เป็นน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ผลึกอัปเกรดอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอ่า summon วิญญาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่มี item นะ อ่าแล้วก็ที่เราจะไปกันก็คือ summon hero นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ summon ดูนะ นี่ครับ คือ summon สิบ ครั้งนะครับ มันจะได้ตัวทองแน่ๆอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มาแล้ว เห็นปะคือมันจะได้มาหนึ่ง หนึ่งอ่ะได้อยู่แล้วนะครับ นี่ อุ้ยระดับเทพเลยว่ะ คือปกติมันจะออกแต่ระดับตำนานนะท่านผู้ชมครับ เรน บุย อุ้ยอันนี้ดีว่ะ อันนี้ออกเทพเลย เดี๋ยวลองกดสุ่มอีกสักหนึ่งครั้งนะ ฟึบมาครับ คือสีทองมันมาแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นสีทองสีส้มอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นระดับไหน ตำนานหรือว่า เอ่อ อันนี้ อันนี้ไม่มาว่ะ คือดวงผมหมดเหรอ ก่อนหน้านี้คือแบบมาทุกครั้งเลยนะ มันจะเป็นไปได้ยังไง มาอีกแล้วผู้ชมครับ เอ้ย มาที่สีทองครับ นี่ครับ มันมาทุกรอบอยู่นะ นี่ ฟึบ ตัวไหน อันนี้คือระดับตำนานนะครับ ไอ้ที่เราได้เมื่อกี้ระดับเทพคือสูงกว่านี้เยอะเลยนะ นี่มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ อ่า ได้ระดับเทพอีกแล้วนะครับนะ คือระดับเทพ ขอตัวอื่นบ้างนะครับนะ เดี๋ยวสุ่มอีกสักครั้งหนึ่ง มาไหม มาสีทองอีกครั้งหนึ่งครับ ฟึบ มา ได้ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ อัศวินแห่งแสงนั่นเองนะครับ หลังจากสุ่มตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูการอัปเกรดฮีโร่ในทีมกันบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวละครที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นั่นเองผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครที่เราใช้เป็นตัว
Let's go take down those nests of demons hiding in the shadows.
หลักๆอยู่นะตอนนี้เนาะ ก็จะมีการอัปเกรดเลเวลนะครับ ตัวนี้ที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้นะ นี่ครับ อ่า แล้วก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถทำการติดตั้งอุปกรณ์ที่ระดับสูงกว่าเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนาะ มีการเพิ่มดาวตัวละครนะ ใช้ตัวละครแบบนี้ซ้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครอื่นๆนะครับ ตัวนี้เนาะที่สามารถทำการเพิ่มดาวได้เนาะ แล้วก็จะมี costume ตัวละครนะผู้ชมครับ นี่อย่างเท่นะ เดี๋ยวเราทำการเพิ่มดาวให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่มได้เนาะ นี่อ่ะทำการเพิ่มไปนะครับ ต้องใช้ทั้งหมดสี่ตัวละครเลยนะครับ แต่ว่า เออเราไม่เพิ่มดีกว่านะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวระดับเทพนะครับ เราเก็บไว้ก่อนนั่นเอง ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ให้มาที่ฮีโร่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาบันทึกนะครับ มาดูตัวละครเฟ นีตัวนี้นะครับ
I maintain a good relationship with the natural world,
ผมก็จะเป็นสายเวทนะ ครับ จะมีสถานะ ที่สามารถ
so not even a ski house I
ทำให้เลือดไหลได้นะครับ skill ดูนะครับผมก็คือสร้าง damage เวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเลือดไหลนานสอง turn นะครับนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากเนาะ หรือว่าอ่านด้านล่างได้นะครับผม เสีย เอช พี เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ไล่นะครับ ต่อ turn นานสอง turn นั่นเองผู้ชมครับ ซ้อนทับได้สูงสุดคือ ห้า ครั้งเนาะ skill ที่สองนะครับ การโจมตีพื้นฐานจะทำ damage แก่เป้าหมาย สอง ตัวแบบสุ่มนะครับ จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเลือดไหลให้เป้าหมายเนาะ skill เด็ดก็จะเป็น หนึ่ง สอง นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ boost พลังโจมตีนะครับผมอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ ตัวต่อมานะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เรนนะครับผมตัวที่เราได้มานั่นเองนะครับ นี่ครับเราสามารถดูสายได้นะ อันนี้จะเป็นคลาสจู่โจมนะครับผมแล้วก็ตัวละครนะครับเราดูได้เนาะก็จะเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงสร้าง damage สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับแก่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเป้าหมายมี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสโจมตีพื้นฐานเพิ่มเติมขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็ดูนะครับ จะมีสถานะห้ามรักษาไม่สามารถรักษาได้นาน สอง turn นะ คือเด็ดนะ เหมือนบล็อกการรักษาอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เมื่อพรรคพวกโจมตีนะครับ มือสังหารจะมีโอกาสโจมตีพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับ เป้าหมายเดิมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สอง ครั้งต่อ turn นะ อันนี้ก็จะเป็น skill โดยรวมนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น arc ตัวนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะก็จะเป็นคลาสป้องกันนั่นเองคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดู skill กันเนาะสำหรับ skill เนาะก็จะเป็นการสร้าง damage กายนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัวตรงหน้านะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเลือดไหลหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่า หนึ่ง อันนะ แล้วเพิ่มทั้งบล็อกและ damage และ defense เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn นะ ก็คือเป็นสายเลือดไหลอีกแล้วนะครับ เหมาะกับทีมที่เราเลือกตัวละครแรกมาเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมสถานะเลือดไหลเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้โต้กลับนะครับ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเลือดไหลนะครับ หนึ่งอันให้เป้าหมายนะ ถือว่าดีนะ คือตัวเนี้ย เอามาเล่นกับตัวนี้ได้เลย นะครับ
I maintain any of notes begin.
อีกตัว ละครหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ลีอาน่านั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะ
I'm willing to leave the melodies. It can of your songs.
ก็จะเป็นตัวละครที่แบบโอเคเลยนะครับ ก็จะเป็นสาย support นะ สาย support ที่สามารถลบ debuff ได้ด้วยนะครับนะ ก็จะมี boost crit damage นะครับผมนานสอง turn นะครับผมลบไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสะท้อน damage นะ เมื่อถูกโจมตีนะครับผมจะได้รับ damage และสะท้อนกลับในปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีนานสอง turn นะ คือดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น skill นะ เมื่อบรรเลงเพลงนะครับจะฟื้นฟู เอช พี ในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ เป้าหมายนะครับ สาม ตัวที่มี เอช พี ต่ำและเพิ่มในส่วนของตัว crit damage นะครับผมให้เป้าหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn นะ คือเป็นตัวที่ดีมากนะครับนะ แล้วก็นี่ครับจะเป็นการเพิ่มการรักษา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มต้าน ซี ซี ของพวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาดูตัวละครที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเทพธิดาแห่งการคืนชีพนะครับ ตัวนี้สามารถชุบตัวละครได้นั่นเองผู้ชมครับ ก็จะมี skill เนาะนี่ครับชุบชีวิตพรรคพวกที่ตายแล้วหนึ่งตัวละครนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้ปริมาณ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองผู้ชมครับ คือตัวเนี้ย มันดีนะ สามารถชุบได้นะครับ แล้วก็ skill สี่นะครับผมนี่ครับก็จะสามารถทำการชุบพรรคพวกแบบสุ่มได้อีกหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่แบบตัวหน้ายืนไม่ไหวนะครับอยากได้ตัวชุบนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สายสนับสนุนที่ดีมากๆเนาะนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถทำการฟื้นฟู เอช พี ให้พรรคพวกเราได้ด้วยนั่นเอง ตัวต่อมาที่น่าสนใจก็จะ
Found those nasty demons hiding in the shadows.
เป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก็จะเป็นสายจู่โจมนะครับเป็นตัวฟรีที่เราได้มาอยู่แล้วนั่นเองผู้ชมครับ skill แรก skill ที่เด็ดมากเนาะสร้าง damage กายนะครับ สองร้ ร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจัดการศัตรูได้นะครับ มันจะใช้ skill ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันทำการจัดการศัตรูใน skill เดียวได้อะไรทำนองนี้นะ ก็ปั้นไปใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีการลด defense สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn นะครับ ซ้อนทับกันได้สูงสุดคือ ห้า ครั้งด้วยนะ ตัวถัดมาที่น่าสนใจนะครับ มิโนทอร์ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับนะ ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถทำการสร้าง damage แก่ศัตรูแถวหลัง และมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะมอบมึนงงนะครับนะ เป็นสถานะนะครับผม ก็คือจะไม่สามารถขยับได้ นาน หนึ่ง turn อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโอกาสมีที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกการโจมตีปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนนะ ที่น่าสนใจจะเป็น skill หนึ่งนั่นเอง เป็นตัวละครที่ไม่ได้หายากด้วยนะ ถ้ามีนะ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอามายืนด้านหน้าได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ อัศวินแห่งแสง Summoner นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับจะมี skill การสร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแถวหน้าและแถวกลางนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรู หนึ่งในเป้าหมายมึนงงนะครับ แต่ว่าแค่ตัวเดียวนะ เออ เสียดายแค่ตัวเดียว แต่เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ ถือว่าดีนะ เออ เป็นตัวฟรีที่โอเคนะครับ เพิ่ม block damage ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่ครับ เพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้ นอกจากนี้นะครับ ในแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยังมีเกาะเทพด้วยนะครับ คือเกมนี้เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัวระบบสัตว์เทพด้วยนั่นเองทุกผู้ชมครับ ที่สามารถช่วยผู้เล่นเนาะ จะแบ่งเป็นสามระดับนะครับ ยิ่งใหญ่ตำนานแล้วก็เทพนะครับ จะช่วยเพิ่มค่าสถานะของฮีโร่นะครับ แล้วก็บทบาทสำคัญในการต่อสู้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าสัตว์มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวสัตว์เทพอะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีอันแรกเลยนะครับ ก็คือวิญญาณผืนดินนั่นเองนะครับ จะมีหมาป่าปีศาจกับเจ้าแห่งเงานะครับ หมาป่าปีศาจนะครับ จะเป็นการลบล้างแล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ เจ้าแห่งเงานะครับ จะมีสถานะมึนงงนะครับ แล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วยครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปักษาอัศนีนะครับ กับกวางจรัสแสงนั่นเองนะครับ ก็จะมีสถานะไฟช็อตนะครับสำหรับปักษาอัศนีเนาะ แล้วก็ตีแบบ เอ โอ อี เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวกวางจรัสแสงนะครับ จะเป็นการรักษาโจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วย ต่อมาจะเป็นแฝดทะเลนั่นเองคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ พูดคำรามนะ บอกเลยว่าอย่างเท่เลยนะครับ โจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ สามารถทำการ buff ได้ด้วยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไททันสายน้ำนะครับ ก็จะเป็นการ summon นะครับ แล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี ตัวละครถัดมานะครับ ก็จะเป็นพูดน้อยน่ารักนะครับ ก็จะเป็นพูด เริงใจนะครับ รักษาแล้วก็เป้าหมายเดี่ยวนะครับ กระรอกว่องไวนะครับ buff แล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับ ผมเป็นเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะเป็นเพลิงวิการนะครับ ผมก็คือแมงมุมลาวานะครับ ผมลด defense นะครับ แล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี เนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ผู้ตะเวนยามค่ำนะครับ เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็มี ซี ซี ด้วย ถัดมานะครับ ผมก็จะเป็นผู้ส่งสารต่างแดนนะครับ ผมก็จะมีองครักษ์เมหันนะครับ ผมก็จะเป็น debuff นะครับ แล้วก็ในส่วนของโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ แล้วก็วิญญาณอสรพิษนะครับ คำสาป แล้วก็ เอ โอ อี โจมตีด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นักพเนจรนะครับก็จะมีทูตความฝันนะครับจะเป็นสายรักษาแล้วก็ damage เนาะแล้วก็มังกรเพลิงหานนะครับผมเผาไหม้แล้วก็ เอ แอล อี ด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เทพที่เอามาให้ชมกันนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูกิจกรรมเพิ่มเติมภายในเกมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับเกมกิจกรรมตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ครับก็จะมีแจกรางวัลไม่ยั้งนะครับฉลองเกมเปิดกิจกรรมเพียบเลยนั่นเองผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นพวกกิจกรรม summon ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับคือกิจกรรมของเกมเนี้ยมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นการล่ารางวัลเจ็ด อ่า เจ็ดวันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายภายในเกม ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับสู้เขา God and Demon นั่นเองนะครับเพียงแค่ผู้เล่นนะครับทำการไลค์หรือคอมเมนต์ในโพสต์นี้นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็จะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเวลาประเทศไทยประมาณนี้นะ สำหรับตัวนี้เนาะอันนี้จะเป็นของรางวัลนะครับ หนังสือพยากรณ์ขั้นสูงคูณห้าหนังสือพยากรณ์พื้นฐานคูณสิบนั่นเองท่านผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นรางวัลสามารถรับได้หนึ่งครั้งต่อบัญชีนะครับรางวัลจะถูกส่งเข้าในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ล็อกอินนะครับเซิร์ฟเวอร์แรกที่ล็อกอินเนาะก็คือ ไอ ดี แรกนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมโค้ดตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะก็จะเป็นการแจกโค้ดของทางค่ายเกมนะครับผมก็จะเป็นโค้ดตัวนี้ นี่โค้ดตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวรางวัลผลึกอัปเกรดนะครับคูณ หนึ่งพัน เนาะวิธีการก็ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับให้แตะที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็เลือกของขวัญนะครับใส่โค้ดตัวนี้เนาะแล้วก็กรอกโค้ดแล้วก็รับของในจดหมายหรืออะไรทำนองนี้นะตัวนี้นะครับสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับผมกิจกรรมสะสมเลเวลบัญชีนั่นเองท่านผู้ชมครับรายละเอียดกิจกรรมก็คือเล่นบัญชีจนถึงนะครับเลเวลเจ็ดสิบห้าภายในกิจกรรมนะครับก็คือตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเวลาประเทศไทยนะของรางวัลก็จะเป็นพวกเพชร สองพัน นะครับ สัญญาทองคำคูณสิบนะครับน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหรียญ ทองบริสุทธิ์สี่ชั่วโมงคูณห้าอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับก็เราเล่นกันอยู่แล้วนะเราได้ของฟรีๆแบบนี้น่าจะชอบกันต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมสะสมมาเคลียร์เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับก็คือแค่ผู้เล่นทำการเคลียร์เนื้อเรื่องในเวลาที่กำหนดนะครับรับไปเลยนะครับรางวัลใหญ่เพชร สามพัน เม็ดนะระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ประมาณนี้นะของรางวัลก็จะเป็นเพชร สามพัน เม็ดนะครับก็คือเราต้องเคลียร์บทที่ สิบ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะก็มีระยะเวลาประมาณเกือบเกือบเดือนนึงนะครับผมก็สามารถเคลียร์ได้ก็รับของรางวัลไปเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับของรางวัลก็จะส่งเข้าในจดหมายของเราภายในเกมนั่นเองนะเอาเป็นว่าไปลองดูกิจกรรมดีๆแบบนี้กันได้เลย สุดท้ายนะครับเรามาดูในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมภายในเกมกันบ้างดีกว่านะครับมาที่สมบัติด้านขวาล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสุ่มฟรี ห้าพัน ครั้งเลยนะครับเพียงแค่ทำการล็อกอินนั่นเองผู้ชมครับแจกวันละสิบวันละสิบเลยนะครับแล้วก็มีบางวันที่มีคูณสองคูณสามด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับคือรับกันเป็นแบบจุกๆเลยนะครับนะสำหรับการสุ่มเนาะกิจกรรมล็อกอินต่างๆนะครับเราล็อกอินแล้วก็อย่าลืมเข้ามารับของต่างๆตัวนี้ด้วยนะครับบททดสอบตรงนี้นะครับทำภารกิจให้สำเร็จนะครับมารับของกันด้วยนะ ในส่วนของตัว เลเวลตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ครับการ์ดรายเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่แบบอยากจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ แนะนำนะพาร์ทรายเดือนนะครับผมนะคุ้มมากๆเลยนะครับ หรือว่าตัวด้านล่างก็ได้นะครับ ผมจะเป็น master รายเดือนนะครับ ที่สูงขึ้นมาหน่อยเนาะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวร้านค้านะครับที่เราสามารถกด ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้นะครับนะมันมีอื่นๆอีกนะครับผมโค้ดคำเชิญตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ตัวนี้เราก็ทำการแชร์ให้เพื่อนๆเรานะครับ แล้วก็จะมีสิทธิ์อยู่นะ ผู้เล่นเชิญมาถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เราจะได้ในส่วนของตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมืองแฟชั่นต่างๆ ภายในเกม นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับผมก็คือจะมีพวกร้านค้า bundle ต่างๆ ตรงนี้นะครับที่เราสามารถเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแพ็กเกจต่างๆ ภายในเกมได้นั่นเองผู้ชมครับ อันนี้ซื้อครั้งแรกเนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันบวกเพชรเพิ่มให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองดูกันได้ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบจำกัดเวลาตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็น login ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแจกตัวละครตัวนี้นะครับผมดีมากๆเลยนะสำหรับตัว ละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร
Death is not an end,
ที่
but a new prelude I immediately tell you.
ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ นะครับ ที่สามารถทำการชุบได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะจะเป็นวันที่สองนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว quest ภารกิจต่างๆนะ
Here is the newly introduced server win quest,
ครับ อย่า ลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะก็จะมีอะไร
where summoners from different clans and spaces will work together to complete these tasks.
ให้เราแบบ เออ รับแบบเยอะมากๆเลยนะ ครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ถ้าใครเล่นนะครับ ก็จะมีพวกรายวันนะครับ ตัวนี้เนาะที่เราสามารถซื้อได้นะ พิเศษรายวันซื้อด่วนนะครับ ใครที่แบบเล่นก็อย่าลืมเนาะก็โดยรวมนะครับก็จะเห็นบรรยากาศตัวเกมกันไปแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ เป็นเกมที่เล่นง่าย ไม่มีเวลาก็สามารถเล่นได้ ไม่มีเวลาสามารถเทพได้นั่นเองเป็นเกมที่ผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับเหมาะกับคนทำงานในยุคนี้นะครับหรือว่าใครที่ไม่มีเวลาในการเล่นเกมนั่นเอง เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถทำการ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ